ชื่อน้องไม้นะคะ ท่านชนกโปร่งกลางค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ สาขาการตลาดดิจิตอลนะคะ ตอนนี้ก็ปี สี่ แล้ว ฝึกงานในตำแหน่ง Content Creator ค่ะ คิดว่าพี่ๆก็คงให้ช่วยงานในแผนกแค่แบบเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ตอนแรกนะคะก็จะเป็นการ training ผลิตภัณฑ์แล้วก็การให้บริการของบริษัทค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้เริ่มทำคอนเทนต์เพื่อสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าค่ะ ทั้งแบบ บี ทู บี แล้วก็ บี ทู ซี เลย แล้วก็จะได้brief งานกับพี่ๆกราฟิกด้วยตัวเองด้วยค่ะ แล้วยังจะได้เขียนบทความ เอส อี โอ ด้วยนะคะ ซึ่งไม่เคยเขียนมาก่อนเลยอันนี้
ยากไหมจ๊ะน้องหมาก
แอบยากนิดนึงค่ะ แต่ก็มีพี่ๆคอย support นะคะ แล้วก็จะมีการถ่ายคลิปกับพี่ๆ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นแอดมินไลฟ์สดคือสนุกมาก แล้วก็ได้ทำโปรเจกต์ส่วนตัวของตัวเองด้วย คือต้องบอกว่าภูมิใจสุดๆค่ะ รู้สึกแตกต่างมากเลยค่ะ เพราะก่อนที่มายจะเข้ามาฝึกงาน มายมีเพียงความรู้เบื้องต้นในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ อาจมีการลงมือทำจริงบ้างในบางรายวิชาค่ะ แต่หลังจากที่ได้มาฝึกงานที่ พี เอ็ม เค ก็คือมายได้สื่อสารกับลูกค้าผ่านคอนเทนต์ที่มายสร้างออกไปค่ะ ได้ศึกษาเนื้อผ้าที่ไม่เคยรู้มาก่อน ทำให้มายมั่นใจและมีความรู้เพิ่มมากขึ้น และพร้อมสำหรับโลกของการทำงานแล้วค่ะ จริงๆแล้วมายชอบหลายตัวมาก แต่สองตัวเนี้ยเป็นตัวโปรดนี่เลยก็คือน้องเสื้อยืด Ultra Soft Cotton นะคะ น้องเขามีความนุ่มมาก เพราะน้องเขาอะได้ผ่านกระบวนการ micro brushing นะคะ โดยการขัดผิวหน้าผ้าให้น้องนุ่มฟู น้องเขาก็จะมีสัมผัสคล้ายกำมะหยี่ค่ะอ๋อถ้างั้นก็เริ่มจากพี่ฟิล์มเลยนะคะ เป็นตากล้องอยู่ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็น introvert ปลอมค่ะทุกคน คือเงียบๆแต่ร้ายมาก ร้ายสุดๆโอ้ยพี่แอนโดจาแคทมากคนนี้คือเวลาทำงานเขาจะเงียบๆ
แล้วพี่แอนนะจ๊ะพี่แอน
แต่เขาจะชอบแอบซื้อขนมมาวางไว้ให้บนโต๊ะคือน่ารักมาก
พี่ละจ๊ะ
อุ๊ย อันนี้ตัวท็อปย่านอารี คือไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนแถวนี้นะคะ เจอใครก็ช่างพี่ฟี่มีไอจีทุกคนค่ะ คือแอบงง
พี่โมล่ะพี่โม
พี่โมคือมาเช้ามาก ก็คือถ้าเกิดว่าเดินเข้าออฟฟิศมาแล้วไม่เจอพี่โมนั่งอยู่ที่โต๊ะคือรู้สึกใจหาย อุ๊ย พี่โมไปไหนคือไม่สบายใจค่ะ
แล้วพี่โตโต้ล่ะจ๊ะ
อุ๊ย อันนี้เขาเป็นลูกคุณหนู ลูกคุณหนูสุดๆ คือเป็นสาวอารมณ์ดีคอย support ตลอดค่ะ ต่อยอดได้หลายทางมาก คือสามารถนำไปทำงานได้จริงเลย เราอาจจะไปต่อยอดด้านการเขียนบล็อกเกอร์รีวิว เป็นอินฟลูเอนเซอร์ รวมถึงสามารถทำงานด้านการ live streaming ได้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะฝึกงานนะคะ หลายๆ คนจะมีความกลัวว่า อุ๊ย เราจะทำงานได้หรือเปล่า จะเจอสังคมแบบไหน ก็คือถ้ามาที่ พี เอ็ม เค Polo Maker ก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ จะมีพี่ๆคอย support เรื่องงาน แล้วก็สังคมที่นี่น่ารักมากๆค่ะ
เย้เก่งมากจบแล้ว
อ่ะ <laughs>